สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์ประจำเดือนพฤษภา 2568 เรามาดูดวงความรักความสัมพันธ์ราศีมังกรนะคะ มังกรเกิดตั้งแต่วันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์นะคะธาตุดินแม่ธาตุมีดาวเสาร์เป็นดาวประจำราศีเกิด เรามาดูเรื่องราวดีๆ ความรักดีๆของคุณมังกรมั่ง ที่ผ่านมาดูแต่เรื่องราวความรักที่มีประเด็นเป็นปัญหานะคะ คราวนี้เราจะมาดูความรักดีๆของคุณมังกรกัน ดวงโดยรวมนะคะไพ่สลับกันได้ด้วย ตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติของดวงโดยรวมนะ ราศีดูได้ลัคนาดูได้ ขอดูคุณมังกรหน่อย ตอนนี้คุณเป็นอย่างไร 6 เหรียญ Queen of Pentacles King of Wands Queen of Cups และสามไม้ ช่วงนี้เรื่องราวของคุณมังกรนะคะ อาจจะมีความคิดมากคิดเยอะ กังวลถึงใครคนหนึ่งที่ เหมือนคุณมังกรมีความน้อยใจในความสัมพันธ์ที่มี แล้วก็เหมือนกับกำลังคิดพิจารณาถึงคนคนหนึ่งที่คุณมังกรคิดถึงเนี่ย คิดว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ คุณมังกรอาจจะกำลังสงสัยและกำลังน้อยใจในความรู้สึกว่าคนรักของคุณเอง ที่มีประเด็นเป็นปัญหากันอยู่เนี่ย เขาคิดถึงใคร และเขากำลังกังวลเรื่องอะไรอยู่ แลดูว่าคนคนนั้น ทำไมเหมือนเขานิ่งๆ เขา นิ่งเฉยแล้วก็เหมือนกำลังครุ่นคิดอะไรอยู่ ซึ่งมังกรกำลังพิจารณาเรื่องราวของเขาคนนั้นอยู่นะคะ แล้วคุณมังกรก็เอามาคิด ในมุมของตัวเอง คิดแล้วก็เกิดความน้อยใจ ในเรื่องราว ของการเห็นเรื่องราวของเขา แล้วก็มาน้อยใจในมุมของตัวเอง แต่เรื่องราวนี้ก็ทำให้คุณมังกรรู้สึกอยากที่จะลุกขึ้นมาเข้มแข็ง แล้วก็เหมือนเป็นแรงกระตุ้นเตือนตัวเองว่า ฉันต้องหันกลับมารักตัวเองสิ ฉันเอาเรื่องราวของสมองไปคิดเรื่องราวของเขาเยอะมากมาย แต่ฉันไม่ได้สนใจและดูแลตัวเองเลย เหมือนน้อยใจแล้วก็อยากที่จะกลับมา ดูแลตัวเองให้มากขึ้นอะไรประมาณนั้นนะคะ ทีนี้ เรื่องราวของคนรักที่มีประเด็นของคุณมังกร ช่วงนี้เป็นอย่างไร 3เหรียญ Knight of Wands Eight of Wands The World 6ไม้ ช่วงนี้คนรักของคุณมังกรที่เขามีประเด็นเป็นปัญหานะคะเขา กำลังคิดถึงเรื่องงาน เรื่องธุรกิจการงานหรือการเริ่มต้นใหม่อะไรบางอย่างมีเกณฑ์มีความคิดอยากไปทำงานต่างประเทศก็ได้ หรือมีเรื่องราวของการต่างชาติต่างแดนอาจจะมีแรงกระตุ้นเตือนมามีเรื่องราวของคนต่างชาติเข้ามา ทำให้ คนรักของคุณมังกรเนี่ยมีความกระเตื้องอยู่กับเรื่องราวของคนต่างชาติคนนั้น หรือต่างภาษาต่างแดนที่มันมีเรื่องราวของการต่างประเทศ ขึ้นมาหรืออยากจะไปทำงานต่างประเทศเพราะว่าเห็นเพื่อนไปทำงานต่างประเทศแล้วก็ได้เงินก็เลยอยากไปกับเขาหรือใครบางคนที่เกี่ยวกับการต่างประเทศที่ทำให้เขามีความกระเตื้องในเรื่องราวของการอยากทำงานตรงนั้นแล้วก็คิดคิดคิดคุ้นคิด คุณคิดในเรื่องราวของการทำยังไงฉันจะไปทำงานตรงนั้นฉันจะทำตรงนี้เกี่ยวกับความมั่งมีสีสุขมั่งคั่งในเรื่องราวของการงานการดำเนินชีวิตนี่แหละแต่ด้วยความคุณมังกรอาจจะเคยมีเรื่องราวของความคิดมากคิดเยอะ กับเรื่องราวของคนรักที่มีประเด็นแอบน้อยใจแอบไปทำอะไรที่ลับหลังทำให้คุณมังกรมีความคิดว่าเขาจะเป็นแบบนั้นอีกไหม ทีนี้พอเขามาคิด เรื่องของการทำงานอนาคตข้างหน้าคิดคิดคุณคิดแต่ไม่ได้พูดกับคุณมังกรโดยตรง ก็เลยทำให้มังกรคิดว่า เขากำลังคิดถึงใคร เขาคิดอะไรอยู่แล้วก็มีความคิดน้อยอกน้อยใจแต่จริงๆแล้วเขากำลังคิดเรื่องงานคิดเรื่องการทำธุรกิจการเริ่มต้นใหม่จะทำยังไงให้มันสมบูรณ์แบบหรือทำให้มันดีขึ้นประมาณนั้นนะคะโดยที่เขาสองคนอาจจะไม่ได้คุยกันระหว่างเขาคนนั้นและคุณมังกรอาจจะไม่ได้คุยกันในเรื่องราวของการคุ้นคิดก็เลยทำให้มังกรอาจจะคิดว่าคนรักคิดเรื่องอะไรอยู่เรื่องมือที่สามเรื่องคิดถึงใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นนะจูนกันก่อนนะคะอย่าเพิ่งเอาไปทะเลาะกันนะ ทีนี้ที่ผ่านมาระหว่างคุณทั้งคู่เป็นอย่างไร สี่ถ้วย The Moon สองดาบ10ดาบ และ The Hermit ที่ผ่านมานะคะมีเรื่องราวของการทำให้มีความรู้สึกเจ็บรู้สึก ไม่ดีเลยอ่ะมีความเจ็บมีเรื่องราวของปัญหาที่ทำให้มีความขัดแย้งมีเรื่องราวของความเป็น The Moon นะคะความลังเลสงสัยไม่แน่ใจ กับเรื่องที่เป็นอยู่กับปัญหาที่เป็นที่ผ่านมา มีความทำให้กันเจ็บอ่ะมีเรื่องราวของ ไม่พอใจ ไม่ใส่ใจกันไม่ดูแลกันให้เต็มที่แล้วชอบทำอะไรลับๆล่อๆชอบทำอะไรที่ทำให้มีความเอ๊ะ เขาเป็นอะไรคิดอะไรอยู่อะไรเงี้ยมีความลังเลสงสัยกับเรื่องราวของความสัมพันธ์อยู่เสมอมา จึงทำให้คุณสองคนอ่ะเกิดการเงียบใส่กันแล้วก็ต่างฝ่ายต่างคิดไปต่างๆนานาแล้วก็มีเกณฑ์เรื่องราวของการเลือกหรือยื่นข้อเสนอ ว่าคุณต้องเลือกเธอจะเลือกฉันหรือจะเลือกคนนั้น ไอ้คนนั้นก็อาจจะยังไม่มีตัวตนชัดเจนก็ได้แต่เป็นความสงสัย ก็เลยทำให้เกิดปัญหาเรื่องราวของความคลาคาซังหรือบางคนอาจจะจับได้รู้ทันว่าคนคนนั้นแหละ แล้วก็ให้เลือกระหว่างเธอกับฉันฉันกับเขาว่าเธอจะเลือกใครมีปัญหาความคลาคาซังในใจอยู่ตรงเนี้ย สักพักระยะหนึ่งแล้วและเรื่องราวตอนนี้ก็เกิดขึ้นก็คือคนรักของคุณอาจจะจ้องไปเรื่องราวอะไรบางอย่างแต่ไม่ได้พูด เป็นความคิดในใจเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องสร้างอนาคตแต่ด้วยความที่เขาไม่พูดจึงทำให้คุณมังกรอาจจะคิดไปถึงเรื่องราวว่าคิดถึงคนคนนั้นที่เขาจากเธอไปที่ฉันบังคับให้เธอเลือกหรือเปล่านะคะก็เลยทำให้เกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้น อ่ะทีนี้ถ้าคุณมังกรอ่ะพูดได้บอกได้ คุณจะบอกคนรักที่มีประเด็นที่เป็นปัญหาว่าอย่างไร The Hangman หกดาบ The Hierophant 5ถ้วย Eight of Cup อ่ะ มังกรอาจจะเข้มแข็งขึ้นมา จากกว่าเดิมเยอะจากเรื่องราวของความคิดมากคิดเยอะน้อยใจตัดพ้อแต่ตอนนี้มังกรเข้มแข็งแล้วนิ่งเฉยได้ รู้ทุกเรื่องแต่มังกรไม่ไปแก้ไขไม่อะไรแล้วคือนิ่งแล้วอะเหมือนนิ่งได้อยู่ได้ในพื้นที่ของตัวเอง มังกรอะอยากจะบอกคนรักที่มีประเด็นว่าก็เอาที่สบายใจจะทำอะไรก็ทำ ฉันเสียใจมากพอแล้วแล้วฉันก็เริ่มอยู่ได้อยู่เป็นในพื้นที่ของฉันเธอคิดได้ว่าสิ่งที่เธอทำมันถูกหรือมันผิด แล้วก็ รู้อยู่แล้วว่า เรื่องที่ทำอ่ะมันแยกแยะได้ในตัวเองอยู่แล้วว่าสมควรทำหรือไม่ นะคะแล้วก็เหมือนประมาณมังกรก็คงจะบอกว่า ศีลธรรมรู้อยู่แก่ใจว่าทำอะไรถูกทำอะไรผิดอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ฉันคิดว่าฉันอะ ตัดสินใจดีแล้วและเลือกดีแล้วฉันยังอยู่ตรงนี้เพราะฉันว่าหวังว่าสักวันหนึ่งเธอจะดีขึ้นแล้วก็เดินหน้าไปกับครอบครัวด้วยกันสร้างฐานะครอบครัวไปด้วยกันและ พยายามทำในสิ่งที่ดีประคองกันและกันอยู่ตรงนี้ฉันคิดว่าฉันเลือกและฉันให้โอกาสเธออยู่ตรงนี้แล้ว แต่ขึ้นอยู่กับเธอจะตัดสินใจที่จะแก้ไขอะไรหรือเปล่า อันนี้มังกรอาจจะพูดเพราะว่าเหมือนความเอาไปคิดมากคิดเยอะแล้วก็ตัดพ้อด้วยมุมของมังกรเองนะคะทีนี้ขอดูฝั่งเขาหน่อย ถ้าเขาพูดได้ตอบได้เขาจะตอบคุณมังกรว่าอะไร The Devil King of Swords 5เหรียญ The High Priestess 2เหรียญ เขาเหมือนกับเขาบอกมังกรอะว่า คุณก็หึงหวงคิดแต่เรื่องเดียวนั่นแหละคิดแต่เรื่องว่าฉันจะเจ้าชู้ฉันจะไปมีความซ่อนแอบใดๆตรงนั้นคิดอย่างอื่นไม่เป็นหรอ <laughs> นะคะคิดแต่ว่าฉันจะต้องไปเป็นแบบนั้นอยู่เสมอ เรื่องราวของความสัมพันธ์เรื่องราวของความซ่อนแอบถึงแม้ว่าคนคนนั้นจะวนมาหาฉันอยู่เขาจะยังวนกลับมาหรือเขายังจะทักกลับมาหรืออะไรตรงนั้นน่ะฉันก็ไม่ได้ให้โอกาสคนคนนั้นแล้วฉันจบแล้วก็คือจบ ฉันไม่ได้มีเรื่องราวตรงนั้นฉันถือดาบฉันพร้อมที่จะ จบกับทุกเรื่องถ้ามีปัญหาทำให้ครอบครัวฉันต้องแย่หรือครอบครัวฉันต้องจบ ฉันไม่เอาฉันเลือกที่จะเอาครอบครัวฉันฉันยอมจบจากตรงนั้นแล้วก็ตัดปัญหาตรงนั้นแล้วเลือกแล้วคือเอาเธอแล้วอะเอาครอบครัวแล้วอะคือฉันไม่เอาคนนั้นแล้วอะ แต่คุณต้องไว้ใจฉันสิแล้วก็เชื่อมั่นในความรู้สึกที่ฉันมีต่อคุณสิแต่ถ้าคุณยังมีความไม่เชื่อมั่นไม่เชื่อถือไม่เชื่อใจอะ ไอ้ความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจตรงนี้อาจจะทำให้ฉันรู้สึก เหนื่อยกับการที่ฉันพยายามที่จะทำดี ถ้าวันใดวันหนึ่งเธอยังพูดหรือประชดอยู่ไม่เลิกไม่ลาถ้าเขากลับมามันก็ไม่แน่ฉันอาจจะกลับไปถ้าเธอยังไม่เชื่อใจฉัน นะคะเหมือนประมาณว่าหยุดแล้วยังไม่เชื่อว่าหยุด ก็อาจจะกลับไปทำอีกก็ได้สักวันหนึ่งถ้าเธอยังไม่เชื่อใจฉัน นะคะประมาณนั้น อ่ะทีนี้ขอดูเรื่องราวของคุณทั้งคู่ ระหว่างคุณมังกรและคนรักจะเป็นอย่างไรต่อไป Queen of Swords 10 ไม้ Queen of Wands 5 ไม้ และ 8 ไม้ ก็เรื่องราวของคุณสองคนมันก็มีความยุ่งเหยิงมาก่อนหน้านั้นแล้ว แล้วมันก็ยังจะยุ่งเหยิงต่อเพราะอะไร เพราะมันอยู่ในใจของคนทั้งคู่ แม้ว่าคนรักของคุณมังกรบอกว่าเลิกแล้วก็จริง แต่ก็ยังมีใจให้กับเขาอยู่คิดถึงเขาอยู่นั่นแหละ เพียงแค่พยายามเบรกและห้ามใจตัวเอง แล้วก็คุณมังกรก็ยังมีเรื่องราวของความคิดแล้วก็เขาเรียกว่าไม่เชื่อมั่นในความสัมพันธ์นี้ แต่คุณมังกรก็เข้มแข็งขึ้นมาเยอะ ถ้าหากว่าเลือกทางนู้นก็ไปเลย เพราะตอนนี้ฉันเข้มแข็งและฉันอยู่ได้ ฉันอาจจะมีอนาคตที่ดีกว่านี้ก็ได้ถ้าจะต้องเลิกกับคุณ แต่ตอนนี้ฉันก็ยังอยู่ตรงนี้แหละ เพราะอะไร เพราะมันเลือกกันแล้วอะตัดสินใจเลือกกันแล้วให้โอกาสกันแล้วอะนะคะ แต่ว่าก็มีปัญหาความแคลงใจทะเลาะกันอยู่เรื่อยอะเอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็นทะเลาะกันอยู่เรื่อยเลย ตามที่เห็นนะคะ แต่คุณก็ยังเดินหน้าไปในความสัมพันธ์ได้นะ เฉพาะคู่ที่ยังไม่ได้แยกย้ายกันนะแต่ถ้าคู่ที่แยกย้ายกันไปแล้วอีกกรณีหนึ่งนะแต่อันนี้เป็นคู่ที่ยังอยู่ที่ยังไปมาหาสู่หรือยังอยู่ด้วยกันอยู่นะคะที่มีประเด็นยังคลาคาซังยังเป็นแบบนี้ลักษณะนี้นะคะแต่ถ้าเกิดคู่ไหนจบไปแล้วเลิกไปแล้วอาจจะไม่ตรงนะอาจารย์ต้องขออภัยด้วยที่อ่านไม่ตรงใจคุณแต่อันนี้เราอ่านเฉพาะในกรณีที่มีประเด็นแบบนี้อยู่ในเวลานี้เท่านั้นนะคะ ถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์หาอาจารย์ได้นะคะที่เบอร์โทรไลน์ 0884531019 อยากรู้ว่าดวงส่วนตัวของคุณจะเป็นอย่างไรมีแนวโน้มไปในทิศทางไหนหรือวิธีแก้ไขอยากให้ความรักกลับมาดีให้มารักกันเหมือนเดิมอาจารย์มีวิธีช่วยแต่ต้องดูดวงพื้นฐานความรักของคุณก่อนนะคะจะได้แก้ไขถูกทางนะ ถ้าต้องการดูดวงโปรโมชั่นกลางวันนะคะ 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาค่าครู 299 บาทมีเวลาดูดวง 40 นาทีโทรคุยทาง LINE ไม่ได้เปิดวิดีโอคอลสะดวกแอดไลน์มาที่ 0884531019 จดไม่ทันไปดูที่ใต้คลิปวิดีโออีกทีนะคะสำหรับคลิปนี้ของคุณมังกร อาจารย์ไปแล้วขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ